ตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญา ครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ พระเถราจารย์ผู้มีพุทธาคมเข้มขลัง พลังจิตแก่กล้า ตามประวัติโดยสังเขป หลวงพ่อแดงเกิดที่ตำบลบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี บิดาชื่อนายแป้น มารดาชื่อนางนุ่ม นามสกุลอ้นแสง เกิดเมื่อวันพุธขึ้นสองค่ำเดือน สิบเอ็ด พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ในวัยเด็กท่านก็ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนา ไม่มีโอกาสร่ำเรียนหนังสืออย่างเด็กสมัยนี้ จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ ปี พ่อแม่ก็หวังจะให้บวชเรียน จึงพาไปฝากกับท่านอาจารย์เปลี่ยนวัดเขาบันไดอิฐ เพื่อจะได้เล่าเรียนและบวชเป็นพระภิกษุต่อไป พระภิกษุแดงเมื่อได้บวชก็ประพฤติเคร่งครัดต่อพระวินัย และปฏิบัติต่อพระอาจารย์เปลี่ยนเป็นอย่างดี อาจารย์เปลี่ยนจึงรักใคร่มากกว่าศิษย์คนอื่นๆ และยังได้สอนวิชาการวิปัสสนา และวิธีนั่งปลงกรรมฐานให้ รวมถึงถ่ายทอดวิชากฤตยาคมให้ ปิดบังหวงแหน เหตุนี้จึงทำให้พระภิกษุแดงเพลิดเพลินในการศึกษาวิชา ความรู้จนลืมสึก ยิ่งนานวันก็ยิ่งสำนึกในรสพระธรรม ก็เลยไม่คิดสึกเลย จึงกลายเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่มีอาวุโสสูงสุด จนกระทั่งพระอาจารย์เปลี่ยนมรณภาพลง พระภิกษุแดงรับหน้าที่เป็นสมภารวัดเขาบันไดอิฐแทน กลายเป็นหลวงพ่อแดงตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา และแม้ท่านจะได้เป็นสมภารซึ่งต้องมีภารกิจมาก แต่ท่านก็ยังปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิในถ้ำเพื่อแสวงหาญาณสมาธิ จึงแก่กล้า จิตนิ่ง บริสุทธิ์ จนว่ากันว่าท่านมีหูทิพย์ตาทิพย์ หลวงพ่อแดงไม่เคยอวดอ้างในญาณสมาธิของท่าน แต่ผลของความศักดิ์สิทธิ์ในเลขญาณเป่ามนต์ของท่าน ก็ได้สำแดงออกมาให้ประจักษ์ โดยมีเรื่องเล่ากันมาว่า ในระหว่างพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ เวลานั้นเกิดโรคระบาดสัตว์ วัวควายเป็นโรครินเดอร์เปลส ซึ่งเป็นโรคปากเท้าเปื่อยที่พากันล้มตายเป็นเบื่อ สัตวแพทย์ก็ไม่มี ต้องขอให้ทางการมาช่วยฉีดยา ราษฎรจึงพากันไปหาหลวงพ่อให้บ่าสัตว์ให้ด้วย หลวงพ่อแดงจึงปลุกเสกลงเลขยันต์ในผืนผ้า แจกให้ชาวบ้านที่เลี้ยงวัวควายนำไปผูกปลายไม้ปักไว้ที่คอกสัตว์ของตน ปรากฏผลว่าคอกสัตว์ที่ปักผ้าประเจียดยันหลวงพ่อแดงไม่ตายเลย ทุกบ้านในตำบลใกล้เคียงวัดเขาบันไดอิฐเมื่อรู้กิตติศัพท์จึงพากันมาขอยันหลวง
ทหารญี่ปุ่นมาขึ้นที่ประจวบคีรี
ขันธ์ก็เกิดการต่อสู้กับทหารอากาศของไทยที่พ่อแดงทุกวัน กระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองคือมหาสงครามเอเชียบูรพามีทหารญี่ปุ่นมาขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์ก็เกิดการต่อสู้กับทหารอากาศของไทยที่นั่นชาวเพชรบุรีก็ตระหนกตกใจแล้วชักชวนกันหาหลวงพ่อแดงท่านก็ลงผ้าประเจียดยันแจกให้คุ้มครองป้องกันตัวเมืองเพชรบุรีเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเกิดภัยสงครามชนิดร้ายแรงมีระเบิดลงทุกวันทำลายสถานีรถไฟสะพานข้ามแม่น้ำบ้านเรือนโรงเรียนต้องสั่งปิดข้าราชการไม่ได้ไปทำงานทุกหน่วยราชการปิดหมดและปรากฏเรื่องเป็นที่ฮือฮาว่าบ้านคนที่มีผ้ายันหรือห้อยเหรียญหลวงพ่อแดงกลับไม่ได้รับอันตรายใดๆเลยหลวงพ่อแดงจึงดังใหญ่จนสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองกิตติคุณของหลวงพ่อในทางกฤตยาคมจึงปรากฏความศักดิ์สิทธิ์แพร่หลายยิ่งขึ้นความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแดงปรากฏอีกครั้งเมื่อเกิดคอมมิวนิสต์ยวนเหนือประเทศไทยต้องส่งกองพันเสือดำออกไปช่วยพันธมิตรรบในยวนใต้ก็ปรากฏว่าทหารไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่รบในเวียดนามคนที่มีเหรียญหลวงพ่อแดงห้อยคออยู่ไม่ถูกอาวุธเป็นอันตรายแก่ชายทั้งทางที่เข้าประจันบานอย่างหนักเป็นที่สงสัยของเพื่อนทหารต่างได้รับคำตอบจากทหารไทยว่านี่เหรียญหลวงพ่อแดงท่านเป็นพระใจดีมีเมตตาสูงและอารมณ์ดีเสมอไม่ชอบดุดด่าว่าใครโดยเฉพาะคำหยาบคายถึงพ่อแม่ท่านห้ามขาดท่านว่าทุกคนเขาก็มีพ่อมีแม่การด่าถึงบุพการีทำให้ความถึงห้อยพระพระท่านก็ไม่คุ้มครองหลวงพ่อแดงมรณภาพด้วยโรคชราเมื่ออายุเก้าสิบหกปีพรรษาที่เจ็ดสิบสี่ก่อนตายท่านเคยพูดกับพระประหลัดบุญทรงธรรมัมปาโลรองเจ้าอาวาสวัดขณะนั้นว่าเมื่อฉันหมดลมหายใจแล้วอย่าเผาให้เก็บร่างฉันไว้ที่หอสวดมนต์และให้เอาเหรียญที่ปลุกเสกหนึ่งใส่ปากไว้พร้อมเงินพดด้วงหนึ่งก้อนส่วนนี้ฉันเอาไปได้และให้เอาขมิ้นมาทาตัวฉันให้เหลืองเหมือนทองคำพระบุญส่งจึงรับปากและได้ทำตามที่หลวงพ่อประสงค์ทุกอย่างและหลังจากที่หลวงพ่อแดงมรณภาพแล้วก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ที่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าอภินิหารของหลวงพ่อแดงมีจริงกับผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองเพชรบุรีท่านหนึ่งซึ่งจู่ๆท่านก็มีนิมิตฝันเห็นบ่อน้ำโบราณที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นก้างปูใหญ่พอขุดก็พบบ่อน้ำนั้นจริงๆบ่อน้ำแห่งนี้หลวงพ่อแดงเคยพูดไว้สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่าเป็นบ่อน้ำวิเศษและขณะที่ขุดยังพบหัวพญานาคสีขาวแบบปูนปั้นอยู่ที่ก้นบ่อด้วยหนึ่งหัวเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันแห่มาเพื่อจะตักน้ำเอาไปใช้กันแต่ปรากฏว่าพบงูใหญ่ตัวหนึ่งนอนขดอยู่ใต้สังกะสีที่เอาไว้ปุดปากบ่อ ชาวบ้านที่เห็นบอกว่าลักษณะงูที่เห็นนั้นมีหงอนที่หัวด้วย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีชาวบ้านกล้าเข้าไปตักน้ำที่บ่อนี้อีกเลย ที่น่าแปลกอีกก็คือนายตำรวจท่านหนึ่ง ซึ่งเคยมาช่วยงานในวัด ก็ฝันเห็นหลวงพ่อแดง ท่านมาต่อว่าทำอะไรทำไมไม่บอก นายตำรวจก็ไปเล่าให้พระประหลัดบุญส่ง เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันฟัง ท่านก็ไม่เชื่อ แล้วยังสั่งให้ย้ายศาลเก่าสองศาลบริเวณเชิงเขาบันไดอิฐเพื่อปรับปรุงบริเวณ โดยไม่ยอมทำพิธีเซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทาง เพราะท่านเป็นคนไม่เชื่อไสยศาสตร์ ปรากฏว่า พอตกเย็นก็เกิดอาการผิดปกติ อยู่ๆคอก็เริ่มบิด และตัวแข็งไปทั้งตัว ขยับไม่ได้ ชาวบ้านมาเยี่ยม เห็นว่าอาการหนักมาก จึงช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลเปาโล แต่พอถึงโรงพยาบาล อาการที่เป็นกลับหายราวปลิดทิ้ง และเมื่อเอ็กซเรย์พร้อมตรวจอย่างละเอียด ก็ไม่พบว่าเป็นอะไรเลย และระหว่างที่นอนพักรักษาตัวอยู่ ท่านก็พูดออกมาคนเดียว โดยไม่รู้ตัวว่าของดีมีอยู่ ผ่านไปผ่านมา ไม่ใช้ ต้นก้ามปูตรงนั้นเป็นบ่อน้ำให้ขุดลงไป แล้วจะเจอ มีของดีทำไมไม่รักษา ในภายหลังที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว พระประหลัดบุญส่งก็ได้ฝันอีกครั้ง ในความฝันท่านเห็นคนนุ่งผ้าถกเขมรมาหา มาบอกว่าเขาเป็นคนมัดหลวงพ่อเอง พูดแล้วเขาก็เอามือรีดที่ตัวหลวงพ่อ เหมือนรีดเอาไขมันออก ทั้งขาและแขน จนหลวงพ่อพระประหลัดบุญส่งสะดุ้งตื่น และพอตื่นขึ้นมา ก็ยังเห็นผู้ชายคนนั้นอยู่ในห้อง พอถามชื่อ เขาก็ถอยออกไป แล้วตอบกลับมาว่า เขาเป็นเปรต จากนั้นก็หายวับ กลายเป็นแสงไฟ พร้อมเสียง วีดดังมาก ซึ่งพระในวัดได้ยินกันทั่ว